มากแล้วเครียดเขากลับถึงบ้านเนี่ยเขาน็อกไปเลยกำลังขึ้นบันไดบ้านนะคะอยู่กรุงเทพนะคะกำลังขึ้นบันไดบ้าน แล้วทีเนี้ยมันสลบไปตอนไหนไม่รู้เหมือนเรารู้ตอนที่เราจับราวบันไดบ้านนะคะแล้วทีเนี้ยเราแบบเหมือนฟึบไปเลยอะแล้วมาตื่นอีกทีนึงประมาณ 2:00 นน้องบอกว่าแล้วบอกเอ้าทำไมกูมานอนอยู่ทางขึ้นบันไดบ้านเนี่ย ก็แบบเหมือนน้องบอกว่ายายถ้าหนูจะบอกว่าหนูตายไปแล้วนะหนูก็คงบอกได้ และทีเนี้ยน้องหลังจากนั้นมาตอนนั้นน้องเริ่มสวดพระคาถาแล้วนะคะน่าจะประมาณปีแรกน้องก็ตั้งจิตกับปู่ตลอดเวลาเลยว่าถ้าลูกจะเป็นประโยชน์ แก่ภพภูมิต่างๆ ขอลูกอาจจะตั้งใจสวดมนต์ภาวนาแผ่เมตตาตลอดชีวิตนี้ถ้าลูกจะเป็นประโยชน์แก่ภพภูมิต่างๆขอให้ลูกมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์อายุยืนยาว เนี่ยจะตั้งแบบนี้บ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆตลอดตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่า เอาง่ายๆถ้าสมมุติว่า หลวงตาบอกเมื่อเช้านะบอกว่าถ้าเราไม่มีอะไรคุ้มครองตัวเราเลยเนี่ยไม่ใส่พระไม่ภาวนาไม่ปฏิบัติธรรมไม่อะไรเลยเนี่ยบุญน้อยนิดที่เราทำนะบางทีมันไม่สามารถคุ้มครองเราได้การที่คนภาวนาเนี่ยแล้วคุณไปไหนคุณภาวนาตลอดเนี่ยคุณจะมีเหมือนเกราะป้องกันดูแลตัวเองเราเลย เวลาสมมติว่าใครที่ไม่ปฏิบัติเลยเนี่ยไม่มีบุญพอที่จะดูแลตัวเองเนี่ยเวลาไปเจอเจ้ากรรมนายเวรนะคะเขาอะ ถ้าเป็นเจ้ากรรมนายเวรใหญ่นะคนเรามีเจ้ากรรมนายเวรเยอะ เราไม่รู้ว่าชาติใดเราทำอะไรมา ถ้าเจ้ากรรมนายเวรใหญ่ๆมาเจอเราก่อนเพื่อนเนี่ย เขาแบบไม่ยอมเนี่ยเราก็แบบจะ ลาโลกไปนะตรงนั้นเกิดอุบัติเหตุหรืออะไรก็ตาม ทำให้เราเสียชีวิตเนี่ยคือเขาสามารถเอาชีวิตเราได้แต่ถ้าเรามาปฏิบัติธรรมเนี่ย เรายังสามารถมีสิ่งเจรจาต่อรองนะว่าเนี่ยฉันจะปฏิบัติธรรม แล้วแผ่บุญแผ่กุศลให้คุณเปลี่ยนภพภูมิซะอะไรอย่างเงี้ยฉันจะทำทุกบุญที่ดิฉันทำดิฉันจะทำแผ่ไปถึงคุณตลอดเวลาอะไรเงี้ยเนี่ยค่ะให้เรากล่าวแบบนี้นะคะถ้าใครอยู่ในภาวะแบบ โรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนอะไรเงี้ยค่ะแต่ถ้าแบบมันถึงเวลาจริงๆเราก็ไม่สามารถเลี่ยงได้แต่ว่าให้จิตเราไม่กลัวในการ ลาโลกจิตเราแบบอยู่กับพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณนะคะเนี่ย ให้เราจิตตั้งมั่นแบบนี้อยู่กับครูบาอาจารย์ให้เราถือให้เรา พูดกับจิตตัวเองว่าข้าพเจ้าเป็นลูกของพระพุทธเจ้าข้าพเจ้าจะ อยู่ในเนี่ย พลังงานพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ให้กล่าวแบบนี้ให้ติด เนี่ยค่ะก็นะให้กำลังใจนะคะก็ เอาไปกล่าวนะคะบางทีกรรมเล็กๆอย่างเงี้ยเขาก็อโหสิกรรมให้เราได้เร็วขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้ากรรมใหญ่ก็อาจจะนานนิดนึงยาวนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอเคเดี๋ยวมาเล่าเรื่องของคุณคนนี้นะคะคุณคนนี้บอกว่าคุณ <laughs> บุญลือคุณดอนท่ายางนะคะก็ชื่อบุญลือบอกนามสกุลมาด้วยนะแซ่เอี่ยวใช่ไหมคะเขาอยู่เรนูนครนะคนอีสานนะคะสวัสดีเด้อค่ะ โอเคเขาบอกว่าบ้านเขาเนี่ย ต้องผ่านสุสานป่าช้าเก่าแก่และทุ่งนาเขาก็เลยบอกว่า เวลาเขาผ่านเนี่ยเขาก็น้อมบารมีปู่แผ่ไปตลอด สองข้างทางเนี่ยค่ะสองข้างทางที่เราผ่านเนี่ย ไปตลอดทุกครั้งที่ไปกลับไปกลับแกก็บอกว่าแกก็ขนลุกสัมผัสได้ภาวนาทุกครั้งที่นึกได้ ก็บอกว่าจิตใจผมเย็นขึ้นไม่เร่าร้อนเหมือนก่อนอันนี้ไม่แน่ใจว่า เขาปฏิบัติมานานแค่ไหนนะคะเขาบอกว่าจิตใจเย็นขึ้นไม่เร่าร้อนเหมือนก่อนตั้งใจจะสวดภาวนาตลอดชีวิตนี้แล้วก็มีความสุขทุกครั้งที่ ปฏิบัติหรือภาวนา อันเนี้ยค่ะ อนุโมทนาสาธุบุญด้วยนะคะ คือถ้าเรามีจิตเมตตาน่ะ เราแผ่ไปตลอดตลอดตลอดเนี่ย เขาน่ะเห็นแสงบุญจากคนที่ปฏิบัติธรรมหรือว่าคนแผ่เมตตาภาวนานะคะแต่ว่าบางทีเขาอาจจะไม่รู้ว่านี่คือแสงอะไร <laughs> ดิฉันคิดแบบนั้นนะฉะนั้นหลวงตาก็เลยบอกนี่แหละค่ะว่าให้น้อมบารมีปู่ เปิดสามไตรแดนโลกธาตุให้เขาเห็นให้เขารู้ว่านี่คือแสงบุญบารมีให้น้อมนะบางทีเราก็กล่าวนะคะในใจบอกว่านี่คือแสงบุญบารมี ขอให้น้อมเอาเด้ออย่างก็ว่าไปอย่างสินะคะแบบน้อมเอาเด้อนี่คือแล้วก็ กล่าวแล้วก็เนี่ยสวดแผ่เมตตาไปอย่างเงี้ยค่ะบางทีเขาไม่รู้หลวงตาบอกอย่างนี้นะคะบางทีเขาไม่รู้ว่าคือแสงอะไรว่ายิ่งดิฉันอยู่เมืองนอกเนี่ยดิฉันเชื่อเลย <laughs> เชื่อมั่นเลยว่าฝรั่งจะไม่รู้ว่านี่คือแสงบุญนอกจาก ดวงจิต ที่บริสุทธิ์นะเหมือนดวงจิตเด็กนะคะดิฉันว่าเขารู้เพราะดิฉันมาครั้งแรกๆดิฉันยังไม่เคยสวดพระคาถาเลย เขายังมาขอบุญจากเราได้แล้วยังต้องบอกเราด้วยว่าถ้ากลัวผีให้แบบภาวนาพุทโธสิอะไรเงี้ย <laughs> เนี่ยคือขนาดผีฝรั่งเด็กๆทำไมรู้ก็เลยแสดงว่าโลกวิญญาณเวลาเราเปลี่ยนร่างไปแล้วเนี่ย เขามีจิตวาระรู้ว่า อะไรยังไงคือเวลาเปลี่ยนไปแล้วมันคือเป็นโลกเดียวกันหรือเปล่าดิฉันคิดนะแบบนั้นนะ เวลาจากเปลี่ยนจากมนุษย์ไปเป็นโลกวิญญาณเนี่ยมันเป็นโลกเดียวกันหรือเปล่ามองเห็นกันรู้เข้าใจในสิ่งของแต่ละคนที่แต่ละประเทศแต่ละศาสนาหรือเปล่าคิดแบบนี้ เดี๋ยว <laughs> ถ้าไปแล้วจะมาเล่าให้ฟังนะคะว่าโลกวิญญาณเขาเป็นแบบใด <laughs> โอเค นั่นแหละค่ะ ก็เนี่ยค่ะอนุโมทนากับพี่นะคะก็ปฏิบัติไปเรื่อยๆนะถ้าทำไปนานๆเนี่ย เราจะคิดอะไรเป็นแบบนั้นพูดอะไรเป็นแบบนั้นหลวง ตาบอกแบบนี้นะคะพูดอะไรเป็นแบบนั้นคิดอะไรเป็นแบบนั้นทิพยอำนาจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ค่อยๆทำไปแบบดีมากเลยแหละคือเหมือนมีอะไรคอยเตือนคอยดูแลรักษาเราเวลาเรา สมมติว่าตรงไหนที่เราผ่านบ่อยๆแล้วก็บอกว่าถ้ามีอะไรไม่ดีก็ ผลักออกไปหน่อยนะดูแลซึ่งกันและกันหน่อยนะอย่าให้ฉันเป็นอะไรนะให้ฉันจะได้สวดมนต์แผ่เมตตาภาวนาให้พวกเธอตลอดเนี่ยที่ฉัน ถ้าเราเดินทางผ่าน ถนนนั้นหรือบริเวณนั้นตลอดเราก็กล่าวไปในใจเนี่ยช่วยเหลือเกื้อกูลกันหน่อยนะมีอะไรก็แบบเตือนกันอะไรอย่างเงี้ยมีอะไรก็ผลักออกอะไรเงี้ยหลวงตาบอกว่าโลกวิญญาณอะเวลามันมีอะไรสิ่งที่ไม่ดีน่ะเขาจะช่วยเราเขาจะไม่หนีเหมือนมนุษย์ <laughs> ฉะนั้นหลวงตาก็เลยแบบเน้นช่วยโลกวิญญาณซะส่วนมากท่านบอกงี้นะคะ เวลาเกิดภัยอะไรมาเขาไม่หนีเพราะว่าเขาจะอยู่กับเราตลอดคือคุ้มครองเราตลอดอะไรเงี้ยค่ะเนี่ย เรากล่าวแบบนี้นะคะเวลาเรา ผ่านตรงไหนบ่อยๆดูแลกันหน่อยนะจะสวดมนต์แผ่เมตตาภาวนาให้ตลอดได้บุญด้วยกันตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่าได้มีสิ่งไม่ดีเกิดขึ้นกับเรานะมีอะไรไม่ดีก็ผลักออกไปอะไรอย่างเงี้ย พูดเอาค่ะพูดเหมือนเพื่อนนะ <laughs> พูดเอาเหมือนพูดเหมือนเพื่อนเหมือนคนรู้จักกันนะคะพูดแบบเนี้ย เขาเต็มใจช่วยอยู่แล้วถ้าเรามีประโยชน์กับเขานะคะดิฉันเชื่อแบบนั้น โอเคขอบคุณมากที่พี่คนนี้มาเล่าให้ฟังบอกว่าคุณนาฏเนี่ยชัยยาเนี่ยชัยยาแดนใต้เนี่ยเป็นลูกหลานของหลวงปู่ทวด ทั้งหมดค่ะเกิดมาก็รู้จักหลวงปู่แล้วอะไรเงี้ยมีรูปของท่านเกือบทุกบ้านอะไรเงี้ยดิฉันไม่รู้เลยนะคะดิฉันไม่ได้มีความรู้เรื่อง ไม่เคยไปเที่ยวภาคใต้เลยแล้วไม่เคยมีความรู้เรื่องตรงไหนอะไรยังไงอะไรเงี้ยค่ะก็แน่ค่ะฝันก็เลยมาเล่าให้ฟังว่าโอ้ยฝันแบบนี้ไปชัยยาไปทำไมวะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พี่เขาก็เลยมาเล่าให้ฟังว่าอ๋อเนี่ย แถวนั้น รู้จักหลวงปู่หมดเลยแล้วก็เกิดมาก็เจอรูปท่านแล้วเป็นเกจิอาจารย์ที่เคารพนับถือนะคะ ก็อนุโมทนาสาธุบุญนะคะมีคนใต้ฟังเยอะเนาะ <laughs> โอเคค่ะขอบคุณมากๆเลยสำหรับกำลังใจนะคะ โอเคมาฟังพี่คนนี้นะคะ คนนี้บอกว่าเนี่ยปฏิบัติมาสักระยะละเขาบอกว่ากลัวความกลัวผีเนี่ยยังไม่หายเลยค่ะ ยิ่งสวดแล้วเขามาขอทุกคืนเนี่ยยิ่งกลัวตอนประมาณตีหนึ่งตีสองเนี่ย เหมือนคงตื่นนะรู้สึกตัว หมานี่หอนทุกวันเลยค่ะเขาบอก บางคืนมาขอบุญ2 ต้น คืออาจจะแบบเหมือนหลายต้นมาขอทุกวันทุกวันอะไรเงี้ยพอตื่นขึ้นมาเนี่ยตอนเช้าเนี่ยเพิ่งได้ข่าวว่าเมื่อคืนเขาเสียชีวิตแสดงว่า คนที่เสียชีวิตนั้นมาขอบุญแก เป็นข้อพิสูจน์ที่ดีมากเลยว่าเขาเห็นแสงบุญจากที่เราปฏิบัติธรรมเพราะว่า ตอนที่เป็นมนุษย์เนี่ย <laughs> ไม่สามารถเห็นได้หรอก แต่ณวันนั้นที่เขามาขอเราเนี่ย วิญญาณเขาออกจากร่างเขาเนี่ยเขาเห็นแสงเนี่ยเขามาขอบุญเนี่ยเป็นข้อพิสูจน์ที่เห็นได้ชัดเลยว่า โลกวิญญาณสามารถเห็นคนที่ปฏิบัติธรรมหรือเห็นคนใดมีแสงบุญแสงบารมีที่เขาปฏิบัติอยู่เนี่ยค่ะก็ไม่ต้องกลัวนะคะหลวงตาบอกไม่ต้องกลัวผีไปจากคนเมื่อปฏิบัติไปนานๆเนี่ยมันไม่กลัวจริงๆนะคะ ดิฉันสังเกตตัวเองนะไม่กลัวตาย เพราะว่ารู้สึกว่าทุกคนต้องตาย ไม่กลัวตายถามว่ากลัวผีไหม กลัวผีแต่ก่อนนะกลัวนะคะทุกวันนี้เริ่มกลัวน้อยลงแล้วก็ อยากให้มาอยากสัมผัสได้ดิฉันสังเกตจาก แสงไฟที่เราเห็นเนี่ยแสงไฟที่ห้องดิฉันเวลาปฏิบัติธรรมมันฟึบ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 เนี่ยเวลาเดินจงกรมเนี่ย ดิฉันไม่กลัวดิฉัน รู้นะว่าเป็นพลังงานอาจจะเป็นพลังงานผีหรือว่าเทพเทวดาก็ตามแต่ไม่กลัวรู้สึกว่าแสดงว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยเห็นผลพลังงานมาจริงแต่ไม่รู้ว่าเป็นพลังงานของใครอะไรยังไง เมื่อปฏิบัติไปสักระยะหนึ่งมันจะไม่กลัวค่ะมันจะอยากไปอยู่ปลีกวิเวกอยากไปลองอยู่ว่าถ้าเป็นอยู่ตรงนี้มันจะเป็นพลังงานแบบใดถ้าไปปฏิบัติตรงนี้จะเป็นพลังงานแบบใดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วแต่เราก็ดูตามสถานการณ์นะถ้าเรายังกลัวอยู่ต้องดูจิตดูใจตัวเองต้องรู้ตัวเองค่ะเราก็ทำไปตามสเต็ป อย่าข้ามขั้นเพราะข้ามขั้นแล้วฐานมันไม่แน่นมันก็พังประมาณนี้ค่ะ ถ้าฐานไม่แน่นมันก็พังมันก็เตลิดฉะนั้น ทำไปเรื่อยๆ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 สะสมประสบการณ์เหมือนเรียนหนังสือประมาณนี้นะคะ อนุโมทนาสาธุบุญค่ะดีมากๆเลยนะคะโอเค มาฟังคนนี้บอกว่าดิฉันฟังคุณตั้งแต่คลิปแรก <laughs> แฟนคลับตัวจริงคลิปแรกดิฉันอาจจะพูดไม่ค่อยรู้เรื่องนะคะก็ขอบคุณนะคะที่ฟังกันมาตลอดเนาะ ขอบคุณมากๆเลย ก็ ดิฉันเป็นลูกหลานหลวงปู่ดูหลวงปู่ทวดดิฉันสวดทุกวันบทพระคาถานี่นะคะแล้วก็ ตอนนี้น้องกับลูกสาวและหลานสาวก็สวดกันทุกคนค่ะอนุโมทนาสาธุบุญด้วยมากๆเลยค่ะเพราะว่าการที่จะบอกคนมาสวดมนต์เนี่ยหลวงตาบอกว่ามันยากมาก มันเป็นเรื่องน่าเบื่อนะฟังแค่ว่าสวดมนต์มันก็ เฮ้ยมันแมนบอกว่า มันสิวิเศษขนาดเหรอสวดมนต์มันตั้งน้อยมันคือบ่ได้หยัง คนเราจะคิดแบบเนี้ยแต่ว่าถ้าจ่อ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 จิต จ่อจิตจดจ่อน่ะ เมื่อจดจ่อได้มันก็เบามันก็เพลินน่ะมันก็สัมผัสได้อะค่ะเอาจริงๆแต่ว่าถ้าเรา เหมือนดิฉันแหละแต่ก่อนน่ะ สวด ก่อนนอนสวดบ้างไม่สวดบ้างสวดเฉพาะทุกๆสวดต่ออายุเนี่ยสวดหลายวันเป็นเดือนก็ได้ถ้ารู้สึกว่าดวงตกอะไรอย่างเงี้ย เพื่อตัวเองน่ะเพื่อตัวเองคิดเพื่อตัวเอง ทำได้แต่ถ้าแบบ เมื่อมาปฏิบัติเข้ามากๆเนี่ย เลยเริ่มเข้าใจเริ่มสัมผัสได้ ประมาณนี้ค่ะถ้าเราปฏิบัติเองเราจะเข้าใจเองนะเอาง่ายๆถ้าเราไม่ปฏิบัติเลยเรามัวสงสัยเฮ้ยแมนบอกว่า มันจะไม่เคยได้เลยนะนั่นแหละอยู่ที่ว่าเราทำเราอยากได้เราอยากรู้ ว่าผลมันจะเป็นไงเราต้องลงมือทำนะคะเนี่ย ใครที่ บอกเก่าเล่า10คนอื่นมาสวดมนต์ได้แล้วเขาเริ่มว่าเออจริงว่ะทำไมบทนี้เป็นอย่างนี้หรือว่าบทนั้นเป็นอย่างนั้นปฏิบัติธรรมเดินจงกรมแล้วเป็นแบบนี้ทำไมเป็นแบบนั้นแบบนี้รู้สึกดีรู้สึกเข้าใจรู้สึก เข้าถึง แสดงว่าเราได้บุญนะ <laughs> เราเป็นต้นบุญเขาเราบอกเขาไปเขาปฏิบัติเขาเห็นผลเขาก็จะบอกคนอื่นปฏิบัติไปก็บอกเฉพาะคนที่เขาเชื่อนะคะเราต้องปฏิบัติแล้วเราเห็นผลก่อนเราถึงจะไปบอกคนอื่นได้ว่ามันจะเป็นแบบนี้มันจะเกิดอาการแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ นั่นแหละ อนุโมทนาสาธุบุญนะคะมันเป็นเกราะป้องกันที่ดีมากๆในยุคนี้โรคภัยไข้เจ็บมันเยอะสิ่งต่างๆมันเยอะมันเข้ามารุมเร้า ความเครียดอะไรต่างๆมันเยอะฉะนั้นใครที่ปฏิบัติได้ถือว่ามีบุญแล้วก็ จะมีสิ่งป้องกันตัวเองไปตลอดชีวิตนี้อยู่เย็นเป็นสุขนะเอาง่ายๆโอเคนะคะ เขาบอกว่าพี่คนนี้บอกว่าพี่สวดมาได้ปีกว่าแล้วลูกชายก็สวดด้วยค่ะสวดแล้วดีมากๆเลยค่ะอนุโมทนาสาธุบุญนะคะอันนี้พี่คนอีกคนนึงเนาะ ดีมากๆเลยค่ะถ้าใครได้มาปฏิบัติธรรมมีเกราะป้องกันทั้งทางกายและทางใจนะจะบอกให้ทางกายก็คือ คุ้มครองเราไปไหนมาไหนอยู่รอดปลอดภัย ทางใจก็คือจิตใจมั่นคงมีความเข้มแข็งไม่เอ็นเอียงไปกับแส โลกความเครียดสิ่งต่างๆที่เข้ามากระทบแล้ว เบียดเบียนจิตใจทำให้จิตใจแบบล้มเหลวท้อแท้อะไรเงี้ยถ้าเราปฏิบัติธรรมมันจะมีเกราะป้องกันใจเนาะ ต้องจดจ่อหน่อยนะคะจดจ่อและใช้ความเพียรหน่อยนะคะแบบ จะได้เห็นผลเนาะเหมือนเราแหละเรียนหนังสือไม่อ่านหนังสือเลยสอบไม่ได้สักทีประมาณนี้นะคะนั่นแหละแต่ถ้าเราแบบเป็นเด็กขยันเรียนหนังสือก็ ทำข้อสอบก็สอบได้เข้าใจตอบได้ พิจารณาได้อะไรเงี้ยค่ะประมาณนี้เหมือนกัน โอเคมาฟังพี่คนนี้นะคะ เขาบอกว่า พี่เพิ่งเข้ามาฟังแสดงว่าไม่รู้ว่าพี่เขาปฏิบัติมาก่อนหรือเปล่านะรู้สึกดีฟังง่ายเหมือนทำได้ <laughs> รู้ ฟังง่ายเหมือนทำได้จริงๆแล้วมันทำได้จริงๆค่ะคุณ <laughs> เพราะว่าหลายคนทำและได้ผลชีวิตดีขึ้นมีความสุข ขอบคุณสำหรับข้อคิดดีๆในการปฏิบัติเพื่อให้พ้นทุกข์เขาบอกเงี้ยก็ ทำ บันทึกบุญสวดมนต์ภาวนาแผ่เมตตาบันทึกบุญแล้วก็ อนุโมทนาสาธุบุญ บันทึกบุญอนุโมทนาสาธุบุญแล้วก็ อะไรก็ตามที่เป็นบุญขอให้ดึงกระแสพลังงานบุญนั้นเข้ามากับชีวิตตลอดมันก็จะ ทำให้ทุกข์ยากขึ้น ทุกข์น้อยลง แล้วก็ จิตใจมันแบบดีขึ้นกายดีขึ้นขยะในสมองมันลดลงประมาณนี้นะคะ ถึงแม้มันจะไม่หมดทุกข์นะแกบอกแต่ก็เบาบางขอร่วมพลังงานบุญกับกัลยาณมิตรทุกท่าน ก็อนุโมทนาสาธุบุญนะคะมันดีมากเลยแหละถ้าทำได้เนาะแต่หลายๆคนทำได้นะต่อให้ไม่แบบไม่ต้องเยอะมากเลยฐานนะคะฐานแต่ละคนมันมาไม่เหมือนกัน ฐานแต่ละคนมีไม่เหมือนกันการพิจารณาก็แตกต่างกันช้าเร็วแตกต่างกันไปด้วย ฉะนั้น เนี่ย ก็เลยใช้ความเพียร ทำบุญสร้างสมบุญบารมีของณ ปัจจุบัน ในตอนนี้น่ะเราไม่จำเป็นต้องใช้เงินพกใจมา แล้วก็ อยู่ในกำมือเนี่ยพกใจมาแล้วบอกว่าฉันจะทำฉันจะเพียรเพราะว่าอะไรรู้ไหมเวลาเราตายไปเนี่ยเราเอาอะไรไปไม่ได้เลย <laughs> ไอ้เงินทองบ้านรถหลังใหญ่ๆเงินฝากในธนาคารหลายๆล้านเนี่ยมันเอาไปไม่ได้เลยค่ะคุณมัน แต่ว่ามันเก่งนะมันทำให้เราติดได้เหมือนที่หลวงตาบอกแหละมันติดวัตถุทางโลกได้ติดโน่นติดนี่ติดนั่นแต่เวลามีปัญหามาซุดเพราะว่าไม่มีที่พึ่งทางใจ เบนหนีกระแสไม่ดี ไม่ดีไม่เป็นจับจดจดจุดจดจอจับจดจอกับสิ่งที่เข้ามากระทบยิ่งเป็นความทุกข์ยิ่งแบบกำแน่นมากเลยแบบ ไม่ปล่อยอ่ะ สงสารนะพูดถึง <laughs> สงสารคนในยุคถัดไปหรือว่าแม้แต่ยุคนี้คนแบบ เศร้าอ่ะไม่รู้สิรู้สึกว่าคนเศร้ากันเยอะมากเลยแล้วทีเนี้ย ก็ตายก่อนอายุขัยกันเยอะโรคภัยก็แบบมาเรื่อยๆเรื่อยๆ เศรษฐกิจก็แบบนี้ คน ถ้าเราเจอแบบนี้หนักเข้าหนักเข้าเนี่ยคิดว่าคนน่ะ จะไม่สามารถอยู่ได้ หมายถึงว่าคนบางคนน่ะจะไม่สามารถอยู่ในสังคมได้มันบีบมันคั้นมันรัดเกินไปน่ะ มันคิดซะว่าตัวเองทุกข์ทุกข์ทุกข์แต่เราไม่คิดซะว่า ทุกที่ในโลกเนี่ยนะตอนเนี้ยทุกข์มากเลยคุณ อเมริกาทุกข์มากเลยยุโรปทุกข์มากเลยหลายประเทศติดโควิด นอร์เวย์ฉีดวัคซีนไป ตายอีก29ศพบอกโอ้ยทำไมแบบ หลังจากฉีดวัคซีนไปนะคะตายแล้วทำไมเอ๊ะทำไมมันเป็นแบบนี้มัน ความเศร้ามันแผ่กระจายลอยไปในอากาศหมดเลยในความรู้สึกแบบนั้นนะคะ เนี่ยมันไม่ได้มีผลกระทบเฉพาะเราคนเดียวมันเป็นทั่วโลกเลยอยู่ที่ว่าฉะนั้นน่ะเหมือนมันการวัดใจแล้วว่าเรามีเกราะป้องกันน่ะดีขนาดไหนเกราะป้องกันกายเกราะป้องกันใจอันดับแรกเกราะป้องกันใจเลยถ้าใจเราเข้มแข็งเราสามารถยืนหยัดได้ทุกสภาวะแวดล้อมที่เข้ามากระทบทุกสภาวะอารมณ์ที่เข้ามากระทบ แต่ถ้าใจมันอ่อนแอนะคุณมันไปก่อน ใจเนี่ยมันจะทุกข์แล้วร่างกายจะตามออกมาหน้าตาซึมเศร้าเป็นโรคภัยไข้เจ็บ จิตมันป่วยอ่ะกายมันจะป่วยตามฉะนั้นน่ะ ถ้าใครตามรู้เท่าทันแล้วว่าตัวเองเริ่มอาการไม่ดีแล้วเริ่มแบบเบนหนีกระแสซะนะคะเบนหนีกระแสก็ ปฏิบัติธรรม นั่งสมาธิทำให้จิตใจมันเบามันสบายมันโล่งขึ้นมันแบบ มันดีขึ้นน่ะเนี่ยใช้ฐานนี่แหละไม่ต้องแบบ คิดว่าตัวเองต้องแบบ กระโดดตึ้มมาแล้วต้องทำยังไงวะเนี่ยใช้ฐานสวดมนต์ภาวนา มองรูปปู่นะถ้าใครทุกข์มากๆนะคะมองรูปปู่แล้วก็คุยกับท่าน ตั้งจิตอธิษฐานกับท่านขอให้ท่านแบบเมตตาขอให้ท่านแบบ ชี้แนะแนวทางในการใช้ชีวิต ได้ผลดีมากเลยสำหรับ คนที่ทุกข์หนักๆคนที่ หาทางออกไม่เจอแต่ถ้าคนที่ปฏิบัติธรรมมาสักระยะหนึ่งเริ่มเบนหนีเป็นละเริ่มแบบ ขึ้นมาอีกระดับหนึ่งแล้วก็ ถ้าอยาก รู้เนี่ยอยากรู้อะไรเราก็มองภาพท่านละ ขอแนะแนวขอให้ท่านแบบชี้แนะแนวทางในการปฏิบัติธรรมของลูกหน่อยค่ะลูกอยากรู้ในสิ่งนี้ลูกอยากรู้ในสิ่งนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะดิฉันทำแบบนี้นะก็เนี่ย แนะนำนะคะแนะนำว่าเนี่ยถ้าอยากรู้อะไรก็มองภาพแล้วก็ถามท่านในใจถามในใจก็ได้ดิฉันจะเน้นสวดภาวนาในใจไม่รู้สิมันเป็นจริตของดิฉันชอบแบบนั้น ดิฉันไปไหนมาไหนดิฉันจะเน้นสวดภาวนาในใจไม่มีใครรู้ ว่าดิฉันทำอะไรก็เป็นเหมือนคนปกติทั่วไป เห็นหน้าเขาบางทีแบบเห็นคนนี้ทุกๆเนี่ยเราก็แผ่เมตตาให้เขาไปโดยที่แบบ ไม่ต้องแบบ ทำอะไรให้ใครรู้นะว่าเราเป็นอะไรเดี๋ยวเขาจะงงว่าเป็นอะไรวะเนี่ยอะไรเงี้ย เนี่ยค่ะให้กำลังใจนะคะในการปฏิบัติของทุกท่านเลยนะให้กำลังใจมากๆแล้วก็อยากให้ทุกคนปฏิบัติได้แล้วก็พิจารณาตัวเองปฏิบัติไปเนี่ยพิจารณาตัวเองก่อน อารมณ์ความรู้สึกคำพูดคำจาการแสดงออกมันเปลี่ยนไปไหม ปฏิบัติธรรมมันต้องดีขึ้นมันต้องอยู่ในสังคมอย่างมีความสุขมันต้องรู้อะไรควรพูดอะไรไม่ควรพูดรู้อะไรควรทำหรือไม่ทำมันจะเป็นแบบนี้ค่ะมันจะเป็นในทางที่ดีมากเลยโอเคค่ะวันนี้ลูกหลานหลวงปู่ดูทุกท่านญาติธรรมทุกท่านไปแล้วนะคะก็ วันศุกร์เนาะมาเจอกันอีกทีหนึ่งก็ให้กำลังใจนะคะสาธุบุญด้วยกันทุกคนค่ะ